ชาวเอเดเมททุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับฟิวเทวนครนะครับ โอเค นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดวลกับโอซากุระเกมมิ่งจายนะครับ โอเคนะครับมาครับ1-1นะครับ พอดีว่าโอเพิ่งกลับมาเล่นครับ ผมก็เลยเล่นนะครับ โอเคมา ปรับภาพอาจจะคมชัดนะครับ พอดีว่าหรือว่าจะมีแหลกในเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาครับ1-1ครับ นานๆเล่นทีนะครับมา แหลกมาวะ ก็ใช้ได้นี่เนาะ โอเค ใช้ได้อยู่เนาะ ฝีมือก็สุดยอด นะครับภาพนี่คมชัดนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ แหลก ครับภาพคมชัดแต่ผมแหลกไม่เป็นไรหรอกครับ เฮ้เฮ้โยสายย่อครับสายย่อครับขอเสียงสายย่อหน่อยนะจ๊ะ <laughs> เย็ดเข้เอ้ย โอออนได้บ้างดิโอ อยู่ไหนวะ เย็ดเข้โอโอ1-1กับโอซากุระนะครับโอเค แคโรกะอ๋อไม่ต้องเข้ามาครับไม่รับนะครับ ครับ1-1ก็คือ1-1นะครับเดี๋ยวลั่นนะครับเดี๋ยวมีลั่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเค นะครับ โอเค โอเคครับ อาจจะฝีมือก็ใกล้เคียงกันนะครับ เอ้าเข้ามาใหม่วะ แป๊บนะครับ เฮ้ยเข้ามาใหม่วะ เดี๋ยวบิน นะครับ โอเคเฮ้ย แป๊บโอแป๊บมาเว้ย โอเคออกละเฮ้ยกำลังพิมพ์โอ้โห มานะครับเมื่อกี้โอก็ได้ยิงคืนไปนะครับฝีมือผมก็ไม่สุดยอดขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็ ครับภาพอาจจะคมชัดนิดนึง นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมดูผมก็เลยแหลกนะครับ ครับ ภาพมันชัดนะครับเมื่อกี้ผมต๊อปนี่ก็คือไอ้นี่นะครับ อะไรวะมันเข้ามานะครับผมก็เลยต๊อปคลิปไว้ แหลกจังวะ ไม่รู้ในคลิปข้างนอกอาจจะชัดนะครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็น <laughs> นะครับผมอาจจะแหลกก็ได้นะครับ หรือว่ายังไง นะครับเจาะมานะครับ เดี๋ยวจะบินนะครับโอเคนะครับผมบอกแล้วนะครับผมประกาศไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบินนะครับ ไม่เชื่อลองดูได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้ดูเลยนะครับ บอกว่าอัด1-1อยู่อย่าเข้านะครับ ภาพอาจจะคมชัดนิดนึงยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ย นะครับโอเขาก็ไม่ได้เล่นมาผมว่าหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับโอเค เสียงเพลงอาจจะดังนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวว่ามันต้องเปิดเพลงอะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยระเบิดเย็ดแค่เฮ้ย เฮ้ยอ่อนแล้วมั่งดิโอ้ย อัดเปล่าวะโอ้ เย็ดแค่เย็ดแค่เย็ดแค่เอ้ยโอ้โอ้ เย็ดแค่ตายไหมวะ ไม่ตายก็บาดเจ็บอะครับ โยโยโย เอ้ยเรื่องละหนึ่งเย็ด เฮ้เฮ้โย เรื่องละหนึ่งจะไปทำสติเลยนะ เย็ดแค่เย็ดแค่โอ้โอ้อย่ายิงโอ้โอ้อย่ายิงเย็ด สุดยอดนะครับโอ้โห แคนอีสปอร์ตปะทะแคนดาวนะครับโอ้ยนะครับ แม่ เดี๋ยวต้องไปพูดนิดนึงนะครับก็เข้ามาทำไมนะครับก็ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ข้างผมยิง1โอยิง1ไม่เป็นไรครับก็ นะครับ ต่อเลยมา โอเคครับเดี๋ยวก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตาหน้ามาต่อไอ้นี่แล้วกันนะครับ โอเคมานะครับบ๊ายบาย